สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Note Family ครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตตู้ปลานะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับก็ให้ทุกคนไปดูที่ชื่อคลิปก็แล้วกันนะครับเพราะว่า EP นี้นะครับก็ห่างจาก EP ที่แล้วนะครับนานพอสมควรนะครับเพราะว่าตู้ปลานะครับของผมนะครับก็ไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับผมจึงไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมก็มาถ่ายอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมก็แล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็เหตุผลที่ผมได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็สืบเนื่องจากนะครับมีท่านผู้ชมนะครับได้คอมเมนต์เข้ามาเรียกว่าเป็นการแนะนำนะครับก็ต้องขอบคุณมาก นะครับท่านผู้ชมได้คอมเมนต์แนะนำเข้ามานะครับว่า ท่อน้ำตรงนี้นะครับ เนี่ยครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับที่มันปล่อย ฟองอากาศออกมานะครับ ท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาว่านะครับ ท่อตรงนี้นะครับ มันปล่อยน้ำออกมานะครับมันมีแรงดัน น้ำค่อนข้างสูง นะครับมันอาจจะทำให้ปลาว่ายน้ำเหนื่อยขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ปลาเสียสุขภาพได้นะครับอาจจะทำให้ปลาไปถึงขั้นเสียชีวิตได้ นะครับท่านผู้ชมก็เลยแนะนำให้ผมหาอะไรก็ได้นะครับ มาปิด ท่อตรงนี้นะครับเพื่อที่จะลดแรงดันน้ำ นะครับลดแรงดันน้ำในตู้ปลานะครับแล้วก็ทำให้ปลาว่ายน้ำได้สะดวกขึ้นนั่นเอง นะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับคำแนะนำตรงนี้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้หา วัสดุนะครับมาปิดแล้วนะครับก็เป็นพวกผ้านะครับเอามามัดปิดไว้นะครับใช้หนังยางมัดนะครับก็ช่วยได้ดีพอสมควรนะครับแต่มันไม่สวยนะครับในวันนี้นะครับผมก็เลยได้วัสดุตัวใหม่นะครับ มาใช้ในการปิดท่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่ก็คือเป็นวัสดุนะครับที่ผมใช้ในการปิดท่อน้ำในตู้ปลานะครับผมใช้สำหรับปิดท่อน้ำในตู้ปลาแบบนี้ นะครับท่อแบบนี้นะครับเพราะว่าท่อแบบนี้นะครับเดิมทีนะครับมันปล่อยน้ำแล้วก็ ฟองอากาศนะครับ มีแรงดันค่อนข้างสูงนะครับมันปล่อยน้ำที่มีแรงดันค่อนข้างสูงนะครับมันจะทำให้ปลาที่อยู่ในตู้ปลาเนี่ย นะครับว่ายน้ำเหนื่อยขึ้นนะครับมันก็อาจจะทำให้ปลานะครับมีอาการเหนื่อยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ปลาเสียสุขภาพได้ นะครับผมก็เลยจึงหาวัสดุ นะครับมาปิดท่อน้ำตรงนี้ นะครับก็วัสดุก็จะมีลักษณะนี้ นะครับตรงปลายท่อนะครับก็จะ เป็นช่องยาวๆแบบนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการระบายน้ำนะครับแล้วก็ ฟองอากาศ ได้นะครับแล้วก็ตรงปลายท่อนะครับก็จะเป็นปลายแบบปิดแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ลดแรงดันน้ำนะครับ ก็ลดได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ลดได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ช่องแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะทำให้ฟองอากาศนะครับออกมาจากช่องแบบนี้ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผม จะใส่ให้ดูนะครับว่ามันมีลักษณะอย่างไรนะครับโอเคครับพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับนะครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่ท่อที่ใช้ในการลดแรงดันน้ำในตู้ปลา เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับที่ปลายท่อนะครับจะมีฟองอากาศออกมานะครับก็เพราะว่าที่ปลายท่อตรงนี้นะครับมันมีช่อง ที่ใช้ในการระบายฟองอากาศด้วย นะครับ แล้วก็ท่อตรงนี้นะครับมันสามารถช่วยที่จะลดแรงดัน น้ำได้เยอะพอสมควรนะครับก็ มันช่วยได้ถึงประมาณ 70% ด้วยกัน นะครับ ผมคาดว่านะครับก็จะประมาณ 70% นะครับก็จะประมาณนี้นะครับอยู่ในลักษณะนี้นะครับก็ช่วยลดแรงดันน้ำได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ สำหรับท่อตรงนี้นะครับผมได้เอามาจากระบบกรองเดิมของผมนะครับแต่ก่อนนะครับผมใช้กรองแบบกรองแขวนข้างตู้นะครับผมจะแขวนไว้ตรงนี้นะครับเป็นกรองแขวนนะครับซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับผมก็เลยไปตัดเอา ท่อของ กองเดิมของผมนะครับกองแขวนนะครับไปตัดเอาท่อมานะครับไปตัดมาแล้วนะครับแล้วก็เอามา เสียบใส่ท่อตรงนี้นะครับบังเอิญว่ามันพอดีเลยนะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีแล้วกัน นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ